สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้เจอกับครูปุ๋ยนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมป สาม วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะมาทบทวนเรื่องภาษีเจอกันในคลิปที่ ยี่สิบสี่ นะคะประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ อ่ะก่อนอื่นนะคะคุณครูอยากให้เด็กๆดูตารางตรงนี้นะคะเขาบอกว่าประเภทของภาษี ประเภทของภาษีนะคะแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อมภาษีทางตรงหมายถึงอะไรคะการเก็บจากผู้เสียภาษีโดยตรงโดยผู้เสียภาษีนั้นไม่สามารถผลัดภาษีให้แก่ผู้อื่นได้นั่นเอง สอง ภาษีทางอ้อมภาษีทางอ้อมก็คือการเรียกเก็บจากสินค้าและบริการนะคะโดยที่ผู้เสียภาษีนั้นสามารถผลัดภาษีให้แก่ผู้อื่นได้นั่นเองนะคะทีนี้อันนี้คือตารางคร่าวๆนะคะคุณครูยกตัวอย่างให้ดูทีนี้เรามาดูภาษีนะคะความหมายของภาษีและความสำคัญของภาษี อ่ะภาษีนั้นคืออะไรคะภาษีนั้นคือเงินที่รัฐบาลนะคะบังคับเก็บจากประชาชนเป็นรายได้รายรับของรัฐบาลที่นำไปจ่ายเพื่อใช้ประโยชน์ส่วนรวมนั่นเองนะคะเช่นการนำไปสร้างโรงเรียนเพื่อพัฒนาประเทศในทางด้านการศึกษานำไปสร้างโรงพยาบาลเพื่อพัฒนาทางด้านสาธารณสุขนั่นเองนะคะทีนี้คุณครูยกตัวอย่างตารางเมื่อกี้เห็นไหมคะประเภทของภาษียกออกยก ยกออกเป็นสองอย่างคือภาษีทางตรงก็คือภาษีที่รัฐบาลเก็บโดยตรงนะคะจากผู้มีรายได้ตามอัตราที่รัฐบาลกำหนดเรียกว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะส่วนผู้ผลิตบริษัทห้างหุ้นส่วนเมื่อทำธุรกิจได้กำไรก็ต้องอะไรคะหากกำไรส่วนหนึ่งให้แก่รัฐบาลเรียกว่าภาษีเงินนิติบุคคลอันนี้คือเป็นบริษัทห้างหุ้นส่วนใหญ่ๆจะต้องเสียให้กับรัฐบาลนะคะทีนี้ภาษีทางอ้อมก็คือภาษีที่รัฐบาลเรียกเก็บจากผู้บริโภคและผู้เสียภาษีสามารถผลัดภาษีให้กับผลัดภาระให้กับผู้เสียภาษีรายอื่นได้นะคะโดยเข้าร่วมในรายการสินค้าเช่นภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือภาษีที่เก็บจากผู้ซื้อสินค้าและบริการเช่นเสื้อผ้าอาหารสิ่งของเครื่องใช้ ค่าไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบวกเข้าไปนะคะเรียกว่าภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูเมื่อคุณครูให้เด็กๆดูแล้วนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดดังต่อไปนี้นะคะประเภทของภาษีให้นักเรียนนำข้อความต่อไปนี้นะคะลงเข้าไปในกรอบตรงนี้ เรื่องภาษีนะคะ ภาษีอันนี้คือแยกย่อยออกมาแล้วนะคะ แยกออกมาเป็นภาษี ภาษีก็เป็นภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อมนะคะ ให้เด็กๆเอาข้อความดังต่อไปนี้มาแยกลงนะคะ ว่ามันสมควรจะอยู่ตรงไหน นะคะ ภาษีทางตรงก็คือรัฐบาลเรียกเก็บจากเราโดยตรงไม่ได้ผ่านนะคะ ไม่ได้ผ่านคนกลาง แต่ถ้า ภาษีทางอ้อมก็คืออะไรคะ เช่นอะไรสินค้าและบริการ ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปาอย่างเงี้ยเขาจะบวกภาษีเพิ่มนะคะ ให้เด็กๆดูตรงนี้ อันไหนสมควรจะเป็นภาษีโดยตรง คือรัฐบาลเรียกจากเราโดยตรง ทางอ้อมก็คือภาษีเรียกเก็บนะคะ ผ่านหน่วยงาน ให้หน่วยงานมาเก็บกับเราอีกรอบ หรือการซื้อสินค้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นทางอ้อมนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดและส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ ครูจะ ให้คะแนนนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ